หายหน้าหายตาไปนานสำหรับไผ่พาทิศ ล่าสุดอัดคลิปตอบชัดๆ ยังเล่นละครอยู่หรือเปล่า เพราะหายหน้าหายตาจากหน้าจอโทรทัศน์ไปนานนะคะ เลยทำให้แฟนคลับค่ะเฝ้าติดตามผลงานของพระเอกหนุ่มหน้าตาตี๋ ไผ่พาทิศพิสิทธิ์กุล อดที่จะคิดถึงและสงสัยไม่ได้นะคะว่า เจ้าตัวยังรับงานแสดงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ล่าสุดนะคะความสงสัยนี้ค่ะ ก็ถูกคลี่คลายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อหนุ่มไผ่ถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้คำตอบกับแฟนๆที่ถามกันเข้ามา ผ่านทางช่องทาง ติ๊กต็อก นะคะ หลังพบว่ามีคนส่งข้อความเข้ามาถามไถ่เรื่องประเด็นนี้เป็นจำนวนมาก
มีหลายคำถามนะครับที่ถามผมมาว่าเดี๋ยวนี้ยังเล่นละครอยู่ไหมนะฮะ <laughs> ขอตอบว่ายังเล่นอยู่ครับ ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เห็นทางช่องเจ็ดนะครับ ก็เป็น จี เอ็ม เอ็ม บ้าง ช่องแปดบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ซึ่งหลังจากที่คลิปถูกแชร์ไปนะคะ ก็มีแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าถึงความคิดถึงที่มีต่อเจ้าตัวอย่างล้นหลามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอยากย้อนวันวานเกี่ยวกับละครหลายๆเรื่องที่เคยได้รับชม หรือการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงชื่นชมออร่าความหล่อของหนุ่มไผ่พาทิศ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังคงหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ